โอเคครับ ก็กราบสวัสดีเพื่อนชาว YouTube Channel ทุกคนนะฮะชาว YouTube ทุกท่านนะฮะก็วันนี้อยู่กับช่อง S1NG STORY นะครับ วันนี้มีสินค้าเข้ามาใหม่อีกหนึ่งรุ่นนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ผมได้ทำการรีวิวไปแล้ว 2 รุ่นด้วยกันนะครับ ก็คือเจ้าตัวหูฟัง gaming นะครับ 2 ตัวที่ผมรีวิวไปก่อนหน้านี้ก็คือเจ้าตัวรุ่นนี้นะครับ ก็คือเจ้าตัว อันนี้ยี่ห้อ AKZ นะครับผมนี่นะAKZ นะครับผมตัว GM นะครับ GM D2 นะครับเป็น Audio Mix กับอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่เป็น ตัวนี้ นะครับตัวที่เป็น GM D3 นะครับตัวนี้ที่เป็นStereo Earphone นะครับ Gaming เหมือนกันนะครับผมและที่ผมบอกว่าตัวนี้มันมีเสียงดีกว่าตัว D2 นะครับมาวันนี้นะครับผมมีอีกหนึ่งรุ่นที่เข้ามาใหม่นะครับจะเป็น ยี่ห้อ AKZ เหมือนกันนะครับคือยี่ห้อตัวนี้นะครับผมขออนุญาตซูมออกนะครับผม เป็นยี่ห้อตัวนี้นะครับผมมาคือรุ่นนี้เลยนะครับ GM D4 นะครับหรือ D4 นะครับจะเป็นสเตอริโอนะครับ earphone แต่ตัวเนี้ยจะให้เสียงที่คมชัดกว่านะครับเป็น HD Voice เห็นไหมครับผม HD Voice ตรงนี้จะเขียนว่า Stereo Surround Sound นะครับผมตัวเนี้ยคือเหมือนกับว่าเสียงรอบทิศทางฟังไปเล่นเกมเนี่ยผมลองทดสอบนะครับทดสอบกับเกม Call of Duty นะครับ เว็บแรกที่เปิดเข้ามาเสียงก็หึ่มมากนะครับแล้วเวลาเล่นเนี่ยเสียง โอ้โหได้ยินเสียงรอบตัวนะครับผมเวลาเล่นเกมประมาณนี้นะครับผม กล่องเป็นอย่างนี้นะครับก็คือ ง่ายๆนะครับ GM D4 นะครับจะเป็นSurround นะครับ HD Voice นะครับผมซึ่งต่างจากพวก ตัว D2 กับ D3 อยู่แล้วนะครับและอย่างที่แตกต่างกันนะครับสะดุดตามากคือเป็นลาย camo ลายทหารนะครับตัวนี้นะครับตัว D4 เนี่ยจะมาลาย camo ทั้งหมด4ละ4สีนะครับคือสีแดงนะครับที่ผมเอามารีวิวตัวนี้มีแดงนะครับมีเป็นสีน้ำเงินนะครับน้ำเงินลาย camo ลายเสื้อทหารนะครับแล้วมี สีเขียวเข้มนะครับแล้วเป็นสีเขียวอ่อนนะครับผม นะครับด้านหลังก็จะประมาณนี้นะครับก็เขียนว่า Stereo Surround นะครับผมมีอะไรมั่งครับ เป็น High Definition นะครับ Headset นะครับผม นี่นะครับ Sensitive นะครับเสียงอยู่ประมาณ 98 เดซิเบลบวกลบ3 เดซิเบลนะครับผม มีอะไรอีกนะครับก็ประมาณนี้นะครับหัว ผมชอบนะมันไม่เป็นหัวตรงนะครับเป็นหัวหัก 45 องศาเรามาดูที่ตัวหูฟังไปพร้อมๆกันเลยดีกว่านะครับผม นี่นะครับนี่คือเจ้าตัวหูฟังรุ่น GM D4 นะครับหรือ D4 นะครับเป็นHD นะครับ HD Voice หรือ Stereo Surround นะครับก็ตรงนี้จะแตกต่างคือเป็นลายทหารนะครับผมแล้วก็จะมีเจ้าไมโครโฟนนะครับมาให้นะครับ อีกอย่างหนึ่งที่มันแตกต่างนะครับ ตรงเนี้ยหัวไมค์นะครับ ซึ่งใน 2 รุ่นก่อนหน้านี้สีมันจะดำไปทั้งแถบเลยนะครับ อันเนี้ยตัว D4 เป็นสีแดงนะครับ เสียดายที่มันไม่มีไฟนะ ถ้ามีไฟเหมือนพวกอุปกรณ์คอมพิวเตอร์นะสุดยอดเด่นมากเลยเวลาเล่นนะครับผม ก็เวลาใช้ก็ง่ายๆนะครับ ก็เสียบเข้าไปที่ ตรงนี้นะครับผม มันก็จะเป็นแบบ headphone นะครับผม ไว้เวลาเล่นเกมนะครับผม ครับ ก็จะมีปุ่มนะครับ สามารถรับโทรศัพท์ได้นะครับ ไม่ทราบว่ากล้องจะเห็นหรือเปล่านะครับ เพราะมันดำเงามากเลย นี่แล้วกันนะครับ เอาเป็นว่าไม่เห็นน่าจะอ่ะเนี่ยปุ่มกลางครับ คือ ปุ่มรับสายนะครับ แล้วก็เพิ่มเสียงเบาเสียงนะครับ จากที่ผม test นะครับ มันสามารถเพิ่มเสียงเบาเสียงเนี่ยมัน sensitive นะครับไวมากคือกดปุ๊บมันก็เบาเสียงปุ๊บเร่งเสียงปุ๊บก็เร่งตามเลยนะครับผม ตัวนี้ก็มี อะไรอีกมีประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ในชุดก็จะมี จุกเยอะจุกเขาเรียกจุกหูฟังจุกยางมาให้นะครับ เป็น3ไซส์3ขนาดนะครับสำรองสำหรับเพื่อนเพื่อนบางคนที่แบบบางคนก็หูเล็กบางคนก็หูใหญ่นะครับ ใส่แล้วมันหลวมมันอะไรประมาณนี้นะครับผมโอเคนะครับ คุณภาพเสียงนะครับ จากที่ผมลอง test นะครับ ฟังเพลงนะครับ ถ้าเทียบกับตัวรุ่น D2 D3 นะครับ ถือว่า ดีกว่านะครับ แต่ไม่เสียงไม่เขาเรียกว่าไม่แบบตุ๊บตับตุ๊บตับเหมือนหูฟังที่แบบเบสแรงๆถึงขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าเวลาเล่นเกมเนี่ยเสียงออกมาได้ดีดีกว่าเจ้าตัวที่เป็น D2 หรือ D3 นะครับผมก็คือเสียงตัวนี้มันจะเป็นอย่างที่บอกนะครับเป็น surround นะครับเสียงรอบตัวนะครับผมการเล่นเกมพวก Call of Duty หรือ PUBG อย่างเงี้ยครับจะทำให้ได้ยินเสียงที่ชัดเจนและสมจริงมากขึ้นเหมือนการใช้หูฟัง headset แบบครอบนะครับแบบในคอมอะไรประมาณนั้นนะครับผมโอเคนะครับผมก็ ขอจบนะครับการรีวิวนะครับหูฟังนะครับ gaming นะครับ ของยี่ห้อ A อะไรวะนี่ AKZ นะครับเป็นรุ่น GM D4 นะครับเรียกง่ายๆหูฟัง camo ครับใส่แล้วแบบว่า skill ในการเล่นเกมเนี่ยเราจะสูงขึ้น <laughs> อะไรประมาณนี้นะครับผมก็เมื่อคนไหนชอบในคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจนะครับ หรือ ใครใจดีนะครับ ก็ฝากกดติดตามให้ผมด้วยละกันนะครับผมโอเคนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ